มาเอาเลย ทีมมึงเหรอ
เออทีมกู
เกินอะทีมมึงอะ
ก็เริ่มเล่นได้แล้วไม่เหรอเล่นได้ก็ลงทีมแล้ว
ไม่เอาทีมมึงมาเล่นเก่งกันนิ้วมันไม่ไป
ไม่นี่ไงสแต็กมันน้อยกว่าทีมเราอีกมึงดูดิ
เอ๋มันอาจเล่นโหดก็ได้
ไอสัตว์นี่ก็เลือกสีให้แม่งคล้ายกันเหลือเกินนะไอชิบหายฝั่งมันนะ
ไม่ได้ดูเมื่อกี้มันเลือกสีแล้ว
ไม่รู้อ่ะสีเขียว เขียวอ่อนๆเออสีแดงก็ดีอยู่แล้วไอ้ห่ากูสาวสีขาว ให้กูงงตาเข้าไปอีก ดูสีดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วทีมมึงอะไรสีน้ำเงินอะ
แม่งเลือกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูจะเห็นไหมเนี่ย
มันน่ะเลือก
เว้ยก๊อฟมึงเอามึงส่งมาให้กูข้างหน้ากูยังไม่รู้เลยตัวไหนตัวไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ออสอย่าเอากองหลังวิ่งขึ้นไปออส
เออไม่เอาขึ้นนะ แล้วทีมมึงตัวไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อ
อย่าบังคับกองหลังวิ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวไม่มีใครกันประตูอีก
เออ สัตว์เอาเอาเดินชนกันอีกเอารักกันอีกแล้ว
เหี้ย
มารักอะไรกันตอนเนี้ย ส่งมาส่งมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
เหี้ย
เอ้ยเอ้า
ได้อยู่ได้อยู่
ไป วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ปีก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 โอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เราอยู่ใกล้เกินไปเหี้ยส่งแบบยึกเดียวอ่ะไอ้สวยออสไอ้ออสออสตรงมา
เอา ไป วิ่งไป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 เลยวิ่งไปเลย
โอ้โห
สัตว์เอ้ย
แม่งเบียดกู
ยิบหาย
เดี๋ยวกูกันเองไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา
อ่า กันไหวไหมน่ะ
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวกูกันเอง
ไม่รู้อ่ะเหี้ย
เดี๋ยวกูกันเอง
กองหลังกองหน้ากูเนี่ยไอ้สัส
ขวยเสื้อก็เหมือนกัน
มันเหมือนกันเกินไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้ย
ไอ้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เอาวิ่งไปเลย
เอาออสเดินหนีไปอ่ะ
เอ้ย
เหี้ยเดินหนีบอลอีก
เอ้า ไอ้ก๊อฟกูลายตาเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยทีมเสื้อไม่
มันน่ะเลือกไม่ใช่กู เหี้ยเลือกสีเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เว้ยสีนั่นเป็นสีนั่น เอาไป
โ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกราบจ่ายเร็วไหมวิ่งไปเลย
ถ้างั้นมึงต้องกดเอสแรงๆเลยให้มันทะลุ กูงงกับสีว่ะเหี้ย เฮ้ยออสออส
เออได้อยู่
เหี้ยงงสี
ตัวกูตัวไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยครับไปเลยขึ้นไปเลย
ชื่อดิ
เดี๋ยวดูอยู่เนี่ยโอ้วิ่งช้าไอ้เหี้ยหลบก่อน ก๊อฟไป ส่งมาสวย ก๊อฟไปโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแรงเสริมมีตัวประกบ สวยครับโอ้โห
อืม
ฮิปหาย
ระวังหลังระวังระวังกลางระวังกลาง
เออเออ
และเขาก็
เอ้ย ได้เปล่าแย่งมาส่งมาส่งมาโอ้โหส่งมาส่งมาส่งมาส่งให้ใคร
อย่าส่ง
เอ้าเหี้ยกู
มึงไม่ดูชื่อที่หัวมึงวะ
แล้วก็เป็น
ดูชื่อหัวมึงหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยทำไมชื่อมันเปลี่ยนเลยอย่างวะไอ้สัตว์ ใช่ตัวมึงปะเนี่ยไอ้เหี้ยส่งมั่วเลยกู ก็วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนกูทำทางอยู่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยส่งมาไอ้เหี้ยล้ำหน้ามะ
โอ้ยสัตว์
เอาละครับแล้วสกัดจังหวะนี้
เอาไปเอาไป
อืมไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งถึกจังวะไอ้สัตว์
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาส
ก๊อฟ
ส่งล้ำหน้าเหี้ยมึงจะส่งมาทำไมเล่า
เอ้
ก็จบแล้ว
เหี้ยล้ำหน้าโอ้โห
ส่งมาทำไมวะ
อ่ะกูเห็นมึงอยู่ข้างหน้าไงมันยิงง่ายกว่าอยู่ไกลเกิน ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเหี้ยเดี๋ยวล้ำอย่าเพิ่งส่ง
โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ
กูอยู่กลางละ
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้า
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยได้เต็มมุมอยู่มาเลยมาเลยมาเลยเนี่ยกูโด่งๆเลยเนี่ยอย่าตีกลางกับหลังแล้วไอ้ก๊อฟ
ตี
เอ้ยไอ้ก๊อฟเป็นไง
สวยงาม
เห็นแม่งไม่ตีกลางกับหลังไอ้สัตว์เอ้ย
อย่าลั่นเลยอย่าพยายามลั่นเลย
นี่เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ผมได้บอกเลยนะครับว่าเขาต้องพยายามที่จะประกบให้ติด
เชียร์แม่งเอาจริงอะไอ้สัตว์มันโมโหแล้วไอ้ก๊อฟ
จังหวะนี้
แม่งโมโหแล้ว
พลาดแล้วก็
ไอ้เชี่ยแม่งฟิลขาดแล้วชิบหายอะ
เฮ้ยเอาประตูต่อยออกไปก่อน
ได้ดีครับเซฟไปได้
เอาสวยเอาตรงเออ
ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลยไม่มีกองหน้านู่นก็ได้ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งได้วิ่งไป
โอ้เยอะเกินรถ
วิ่งไปเลย
จะกระเด็นนี่ไงกูบอกแล้วรถโดจะกระเด็น
แล้วเป็นความมุ่งมั่น
เหี้ยแม่งเติมกันไม่ทันอีกเหี้ย
จะพาบอลลุยเจาะเข้าไป
เอาบอลขึ้นมาเอาบอลขึ้นมาให้ได้
แม่งสับขาหรอก
เอ้ย
สัตว์เอ้ยเกือบแล้วมึง
เล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอ
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเดินหนีบอลอีก
ไอ้เชี่ยมันวิ่งไปเองกูเดินหน้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้ ปิวเลยสัตว์
ไอ้ยอดออดโอ้โหนักเลงนักเลงจัด
ไอ้กอล์ฟวิ่งไปเอาบอลแล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปเลยส่งมาส่งมาโอ้โหเหี้ยเอ้ย
โอ้ย
หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อย
อ่า
เหี้ยถ้าแม่งไม่ติดสีเสื้อกูเล่นสบายกว่านี้ไอ้สัส
เออเออเออ
เรามาลุ้นกันต่อ
ข่วยอะไรดีอ่ะ
ไป ไป
พวกเขาพยายามที่จะขึ้นเกมทางริมเส้นตลอดนะครับ
เฮ้ยกอล์ฟไอ้เอ้ยเอ้ามันยังไม่หลุดเหรอ
ข้ามให้ได้ครับ
กูว่าออกแล้วนะ
ไอ้เชี่ยมันเล่นโหดจังวะ ใช้จอยแน่เลยสัตว์
เอออุ้ย
ไอ้กอล์ฟมึงเอาจอยมาดิ
อ๋อตัวตรงอ๋อตัวตรง
ส่งแล้ว
น้อยกว่าไปนะครับแต่ยัง
เหี้ยกูเล่นจอยไม่เป็น
เกินมึงซื้อจอยมามึงเล่นไม่เป็น เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยคนละตัวไอ้สัตว์
โอ้ย
โอ้ไม่ออกว่ะ
บอลไปได้
จอยเล่นได้แต่เวลายิงลูกโค้งยิงลูกอะไรกูยิงไม่ได้จอย
ได้อยู่ได้อยู่ก๊อฟส่งมาสวย
ลุ้นอยู่
ก๊อฟไป
ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่าย
วิ่งได้ไหมน่ะ
ไม่ยอมวิ่งขึ้นเลย
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยมันวิ่งช้าวะตัวกองหลังมันไหนเหี้ย
คริสเตียโนโรนัลโด
เอ้ยส่งให้โรนัลโดกูหน่อยไอ้เหี้ย โอ้ยสวยก๊อฟยิงยิงโอ้โห
โอ้มันสกัดมันสกัดไอ้เหี้ยโดนมันออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอ้ย
ไม่ได้
เอ้ย
บอกไม่ดิโอ้ยคุยเลยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ก๊อฟยิงอีก
ไอ้ออนมึงบอกที่อะไรมึงไม่กดส่งให้เพื่อน มึงส่งให้ได้เลยสัตว์มึง
ส่งส่งดีเหรอหรือเอสเอสก็ได้
เอสดีสัตว์ดี
โอ้ยเหี้ยแม่งเตะอัดกู
เหี้ย
ตัวกูไปไหนเหี้ยเอาตัวกูอยู่นู่นนี่หว่า
กลับไปครับ
ก๊อฟวิ่งเลยสวยไม่ได้บอล
เหี้ย
เปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
สัตว์เอ้ยเอ้ยมันจ่ายทะลุไอ้ก๊อฟใจเย็นใจเย็นก๊อฟใจเย็นก่อน ก๊อฟ
เฮ้ยบอกออกไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู
เลยจริงๆนะครับยิงดีแล้ว
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาไงเด้เตะได้
เปิดเปิดเลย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 
ส่งมาส่งมาสวย เฮ้ยทำไมมันกดส่งไม่ได้อะ
มึงกดวิ่งอยู่อ่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
โทษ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 เอามา
และเขาก็ยิงเลยครับ
เฮ้ยประตูกูมีมือนี่กูส่งให้ไป
โอ้เอาไอ้เหี้ยส่ง
ดูไม่ออกจริงว่ะ
เป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ
เอ้ยมันต่อต้นด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เกาหนึ่งอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
บวกหกไอ้สัตว์จะตาย บวกอะไรก็ไม่อยู่หรอกสภาพเนี่ย
ไอ้เหี้ยเล่นสั้นปะวะ
ไม่น่าแปลกใจนะครับลูกนี้ออกแล้วพวกเขาต้องรีบทุ่มเร็วที่สุดครับ
ส่งมาดิอ้าวเหี้ยไม่ออน
ใช่บอลเราด้วยไอ้สัตว์เลย
เหี้ยสีเสื้อนึกว่าทีมเรา
จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยเกือบไอ้สัตว์
ตัวไปก่อนครับล้ำหน้าเลยครับ
ส่งมาส่งมาส่งมา เฮ้ยก๊อฟส่งไปเลยเตะทิ้งไปเลย โอ้ยไกลเกินไอ้เหี้ยเอา เออสวย ไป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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งได้เปล่าสวย
เหี้ยไม่มีข้างหน้าว่ะ
สัตว์เอ้ย
กูไม่รู้กูต้องมาขับตัวไหนเหี้ยกูงงกับสีเสื้อ
ได้ฟาวไหม
ได้เลย
มันได้
อ้าว
มาทิช
หวยเสื้อเสียขายกันอีกนะ
แล้วก็โอกาสลองส่ง
เฮ้ย โอ้โหเหี้ยแม่งปั่นเลยสัตว์ ไอ้ก๊อฟมันบุกเยอะเกินแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยกูงงกับสีเสื้อมึงต้องใจเย็นดิ
ส่งมาส่งมา
เอ้า เหี้ยเตะออกไอ้สัตว์
เฮ้ยสัตว์กูฉุนแล้วนะกูฉุนแล้วนะเอ้ยไอ้ก๊อฟไป
เออเบียด เอ้ยเหี้ย
ถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
เอ้ยเอ้ยโล่งเลยล้ำหน้าแล้วน่ะไอ้เหี้ยไม่ล้ำด้วยไอ้สัตว์เออ
ล้
ไอ้สัตว์ลีลาเยอะจังวะ
พยายามที่จะถ่ายบอลออกไป
ก๊อฟล้ำหน้าไอ้เหี้ยล้ำหน้า
ำตรงมา
ด้านข้างของสนามตลอดนะครับ
ล้ำหน้า กูก็บอกอยู่ว่าล้ำหน้า
ไปได้นะครับ
แล้วมึงส่งไวๆอ่ะกูจะวิ่งขึ้นไปแล้ว
น่าจะ มึงน่าจะเดินถอยหลังหน่อยไอ้เหี้ยถ้าเดินถอยหลังหน่อยมึงจะ
กูจะวิ่งไปรอเลย
ช่วงนี้เวลา
ส่งให้อยู่อ่ะ
เดินก็เดินถอยหลังกลับมานะ
ในเกม นะครับยังไม่แน่นะครับอาจจะมีประตู
เออจะได้ไม่ล้ำ
เว้ย
ชี้ขาดในเกมนี้เกิดขึ้นให้เห็นกับเวลาที่เหลืออยู่น้อยนิด
ก๊อฟส่งมา ก๊อฟส่งวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเพื่อนสวย
หน้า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 โอ้ย
อุ้ยอุ้ยมันสไลด์กูอ่ะเฮ้ยวิ่งไปต่อวิ่งไปต่อไอ้ก๊อฟเอ้ยเฮ้ยไอ้ก๊อฟยิงเอ้ย
ส่งดิตัดหน้ามึงอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ย
ท้ายเกมอย่างนี้นะครับ
แล้วกลัวกูตายปีสัตว์
เขาจะได้ลุ้นประตู
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยย้อนสวย
แต่กลับโดนแย่งบอลไปได้ครับโดน
ก๊อฟไป ก๊อ
กูโด
สวนกลับมาอีกครับ
ฟก๊อฟเดินก๊อฟเดินไปก๊อฟเดินไปโอ้โห
กูโดไอ้เหี้ย
จะถึงหน้าประตูอยู่แล้วไอ้สัตว์
เซฟได้อย่างสุดยอดครับ
กูเข้าไปไม่ถึงทีอ่ะ
ผู้ตัดสินที่สี่
ไอ้
เฮ้ย
ชูป้ายทดเวลา
ไอ้เหี้ยไอ้
เฮีย
นาที
ไอ้ย้อนย้อน
เฮ้ยได้อยู่
บอลไปได้สวยครับ
ส่งมาเออ
ก๊อฟไปก๊อฟไป กูกำลังวิ่งขึ้นกูกำลังวิ่งขึ้น วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนตามทางก่อนตามทางก่อนส่งมา เปิดได้เปล่า
หาช่องอยู่แป๊บนึง ไป
นี่เป็นโอกาส
เฮ้ยก๊อฟยิงก๊อฟยิงก๊อฟยิงดิ
มีเข้ามา
หลบดิออนหลบดิเหี้ยเลยขวางหน้าบอล
ก๊อฟยิงไอ้เหี้ยมึงไม่ยิงอ่ะ
มึงไม่หลบมันจะยิงยังไงอ่ะมึงขวางหน้าบอลไอ้สัตว์
แหม
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกู ตอนนี้มันติดที่สีเสื้อไอ้สัตว์
สัตว์นิดเดียวเอง เกือบแล้วลูกสอง
มาเดี๋ยวกูจัดขยับทีมหน่อย